สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมของแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และก็ต้องขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบแนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็เข้า2ฮานอยค่ะ ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบน 208 และ 2 ตัวล่าง 39 ฮานอย VIP 3 ตัวบน 466 และ 2 ตัวล่าง 17 ค่ะ แนวทางของแม่น้ำหนึ่งนะคะ ก็เข้าวิ่งรูด 1 และ 0 ฟัน 1 ค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นหวยฮานอยงวดวันที่ 6 เดือน 11 2564 นะคะ ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ให้วิ่งรูด 1 และ 6 ฟัน 1 เจาะ 2 ตัว 16 10 60 กัน 69 และ 87 นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ลค่ะ 11 และ 66 นะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมรับฟังแนวทางหวยจากห้องมินนี่พารวยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ